ครับวันนี้พาน้องแม็กออกจากบ้าน ร้านแรกที่แม็กเข้าคือร้านหนังสือนะครับ ชอบดูหนังสือ ชอบดูใน YouTube ว่าเขามีอะไรมีหนังสืออะไรก็จะมาหาดูเหมือนเขา วันนี้น้องแม็กมาดูหนังสืออะไรครับ
หนังสือกุ้งกิ้งครับ
อะไรนะ
หนังสือกุ้งกิ้ง
แล้วโอเคดูไปเรื่อยๆอยากได้เล่มไหนครับได้หนึ่งเล่มนะครับวันนี้ เราอ่านออกหรือยังครับ
ก็อ่าน
อ่านออกยัง อ่านออกนิดหน่อย
อ่านออกนิดหน่อย
เดี๋ยวพ่อพาอ่านก็ได้ หนูจะได้อ่านออกเอง เรื่องอะไรครับ
กุ้งกิ่งปวดฟัน
อะไรนะ
กุ้งกิ่งปวดฟัน
เหรอ อ๋อครูขิงกดฟังจริงด้วย
อ๋อมันมีภาษาอังกฤษด้วย
อ๋อมีสองภาษา has a toothache แปลว่าอะไร H A แปลว่ากุ้งกิ้งกดฟัน
กุ้งกิ่งปวดฟัน
โอเค ได้เอาเล่มนี้ก็ได้ จะได้ไปดูภาษาอังกฤษด้วยนะ หนูชอบตรงไหนครับ ชอบหนังสือเล่มนี้ตรงไหนอะ
น้องใช่
ชอบที่มีศัพท์ภาษาอังกฤษเปล่า
ใช่ ใช่แล้วนะ
เออ โอเคไปจ่ายตังค์แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันนะ แล้วมีหนังสือ เล่มอื่นที่จะแนะนำไหม เวยนี่มีไดโนเสาร์ด้วยเนี่ย ไดโนเสาร์ผู้ยิ่งใหญ่ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาดูใหม่นะ
ครับ
มีหนังสือไดโนเสาร์ไดโนเสาร์น้อยมั่นใจนี่ก็ดู โอ้มีนิทานเยอะเลยสำหรับเด็กอะ เรื่องอะไรนะหมีอะไรนะหมีจอมซ่ากับกระต่ายเจ้าปัญญา
อะไรล่ะ
โอเค ไป คุณแม่หายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวคุณพ่อตามคุณแม่คุณแม่มาจ่ายตังค์แล้วลูกชายได้หนังสือแล้ว คุณแม่อยู่นู้น หนังสืออะไรครับบอกคุณแม่สิ
ไม่มีปากกาเหรอ
คุณผีกดฟาน <laughs> เขาชี้ทางนู้นอะ โอ้ยมองตรงนู้น
3,700เลยเหรอ ไอ้อันนี้มันจะถูกกว่ามากกว่า
ไป เอาให้พี่เขาลูกจ่ายตังค์
อยากได้
อยากได้อันนู้น อันนู้นเราพ่อมีตังค์กันเดี๋ยวพ่อจะซื้อให้
เดี๋ยวต้องรอในเน็ต
รอหนูอ่านออกก่อนนะ
แต่ถ้าซื้อลูกค้ามีบัตรสมาชิกจ้ะ 135 บาท
บาทอ่ะ
เอามาดูซิหนังสืออะไรอ่ะเอามาดูซิ อ่ะ ลองพูดดิหนังสืออะไรครับ
สืออะไร
หนัง
หนังสือเรื่องอะไรครับ
สูง
หันมาให้เพื่อนๆดูสิหันมา
สูงกิ่งปวดฟัน
อันนั้นมัน 3,600เลยเหรอ
หันมาให้เพื่อนๆดูสิ
แล้ว3,600เลยใช่ไหม ถุงกิ่งอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอเค
2,400
จ้ะ
แพงไหมอ่ะ
แพงสิ เอาไปไป
ไป
ยังไม่
เออเออ
รอหนูอ่านออกก่อนแล้วนะ รอหนูอ่านออกแล้วค่อยมาเอานะ
ซื้อเลย เดี๋ยวซื้อให้
เราไปดูซิแม่กินไก่ได้ปะ
กิ่งอ่ะในนั้นมันแค่1,000 กว่าบาทเอง
อะไร ได้ของแล้ว ได้ของแล้วไปหาอะไรกินกันต่อนะ
พ่อเอาของเก่งเขาจำได้นะแต่หนูอ่านไม่เป็น
เดี๋ยวพ่อสอนให้
อ๋อได้ ต้องก่อนได้
พ่อพาอ่านนะ
จะเขียนไหมคะ พอนี่เราก็แบบ ไอ้โรบุอีไม่ถูกค่ะ
นะ
ไหนอะ
วันนี้มาเดินห้างบียอนครับ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบอกเพื่อนๆนี่คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
วันนี้หนูได้หนังสือแล้ว